เราจะใช้วัสดุอุปกรณ์มีแค่แก้วนะคะ แล้วก็ถั่วเหลือง แล้วก็ถั่วเหลืองที่เราล้างแล้วนะคะ เรานำถั่วเหลืองอันนี้ค่ะ แค่ล้างน้ำธรรมดานะคะ จากนั้นเราก็ตวงไว้เลยนะคะ ว่าเราเนี่ยต้องการใช้กี่ถ้วยนะคะ แต่อย่างส่วนตัวเนี่ยชอบแบบเข้มข้น ก็จะใส่ไปประมาณ2ถ้วยนะคะ จากที่ได้ถั่วเหลืองที่ตวงแล้วนะคะ เราก็เอาใส่ลงไปในเครื่องเลยค่ะ ทั้งหมด2ถ้วยนะคะ อันนี้สูตรแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ใครชอบเข้มข้นมากก็ใส่2ถ้วยได้เลยค่ะ ให้เราเติมน้ำลงไปนะคะ น้ำมันจะมีขีดบอกอยู่แล้วนะคะ ประมาณ 350 ml นะคะ ก็คือขีดด้านล่างนะคะ ขีดด้านล่างด้านในนะคะ ไม่ใช่ขีดบนนี่ขีดบนอันนี้สำหรับปั่นน้ำเย็นได้นะคะ เป็น 600 ml แต่ว่าด้านล่างเนี่ยคือสำหรับทำเครื่องดื่มร้อนนะคะ ก็คือ 350 ml ค่ะ นั้นให้เราปิดฝาได้เลยค่ะ ปิดฝาให้สนิทนะคะ แล้วค่อยเริ่มมาต่อปลั๊กด้านหลังนะคะ ทีนี้ปลั๊กที่เราจะใช้กันนะคะ มันมาจากต่างประเทศมันจะมาเป็น3หัวนะคะ เราก็ต้องไปเอาหัวแปรง2หัวแบบนี้มาก่อนนะคะ บางคนก็จะได้หัวแปรงแบบนี้ไปนะคะ ที่ทางร้านแถมไปให้ แต่บางคนก็จะได้ของแถมเป็นอย่างอื่นนะคะ เนื่องจากว่าทางร้านเนี่ยหัวแปรงหมดนะคะ ทางร้านก็จะแถมเป็นอย่างอื่นไปให้แทนนะคะหลังจากที่เราเสียบปลั๊กแล้วนะคะ ไฟก็จะขึ้นมา2อันเลยนะคะ ปุ่มนี้นะคะเป็นปุ่มทั้งยกเลิกแล้วก็เริ่มต้นการทำงานนะคะสำหรับฟังก์ชันน้ำเต้าหู้นะคะ จะอยู่ในฟังก์ชันปุ่มบนสุดนะคะ แล้วก็ต่อมาก็คือจะเป็นทำโจ๊กซีเรียลต่างๆ หรือว่าธัญพืชต่างๆที่แช่แล้วหรือต้มสุกแล้วนะคะเดี๋ยวขอกลับไปที่ปุ่มบนก่อนนะคะ ปุ่มบนนี่คือสำหรับธัญพืชไม่แช่นะคะ เป็นของแห้ง ธัญพืชแห้ง ข้าวแห้งทุกอย่าง สามารถทำโจ๊กแบบข้าวแห้งกับปุ่มบนได้นะคะ น้ำเต้าหู้กับถั่วแห้งไม่แช่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นธัญพืชที่ต้มแล้วสุกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับปุ่มที่3นะคะ จะเป็นปุ่มสำหรับต้มน้ำเฉยๆนะคะ เป็นต้มน้ำธรรมดานะคะ แล้วก็ปุ่มนี้นะคะ ปุ่มที่4นะคะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มสำหรับโหมดทำน้ำผลไม้ต่างๆนะคะ หรือว่าปั่นเย็นพวกสมูทตี้ พวกของเย็นทั้งหมด หรือว่าน้ำผลไม้ทั้งหมดจะเป็นปุ่มนี้นะคะ ปุ่มที่5จะเป็นในส่วนของการต้มชาชงชานะคะ ชาหอม ต้มชาน้ำแก้ควยต่างๆนะคะ ก็สามารถกดในปุ่มที่5ได้เลย ปุ่มที่6เป็นปุ่มทำความสะอาดตัวเครื่องอัตโนมัตินะคะ ทีนี้การใช้งานนะคะ เพียงแค่เรากดเลื่อนไปตามฟังก์ชันนะคะ มันก็จะไปตามฟังก์ชันให้กับเรานะคะ แต่อันนี้วันนี้เราจะทำน้ำเต้าหู้ เราจะกดล็อกฟังก์ชันไว้ที่ตัวนี้ เครื่องก็จะเริ่มการทำงานให้นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราต้องการยกเลิกการทำงานนะคะ ให้เราหรือว่าพอเครื่องทำงานเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดปุ่มค้างไว้นะคะ พอเรากดปุ่มค้างไว้ เครื่องก็จะหยุดอัตโนมัตินะคะ ทีนี้เราจะทำน้ำเต้าหู้นะคะ เราก็กดที่ปุ่มแรกได้เลยค่ะ จากนั้นเครื่องก็จะทำงานให้เราตามปกติเลยนะคะ การทำน้ำเต้าหู้ใช้เวลา 18-20 นาทีนะคะ ตัวเครื่องจะทำหน้าที่ทั้งต้ม ปั่น บด แล้วก็ผสมให้เรานะคะ หลังจากนั้นพอเครื่องเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวเครื่องก็ทำงานทั้งปั่นต้มแล้วก็บดให้เราไปในตัวเลยนะคะ เขาก็จะต้มบดปั่น พักเครื่องแล้วก็ต้มบดปั่นไปให้เราเรื่อยๆๆแบบนี้จนเสร็จเลยนะคะ เวลาเสร็จแล้วมันก็จะมีเสียงเตือนปี๊ดปี๊ดปี๊ดนะคะ แล้วก็มันจะขึ้นแสงกระพริบกระพริบ2ครั้งแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ และแนะนำให้ถอดปลั๊กก่อนนะคะ ตอนนี้เครื่องก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเดือดแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ต้มเสร็จก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ได้น้ำเต้าหู้ร้อนๆออร์แกนิกเพื่อสุขภาพของเราแล้วค่ะ ทีนี้ก็พร้อมดื่มพร้อมทานเลยค่ะ น้ำเต้าหู้ก็จะสวยๆ เนื้อเนียนละเอียดแบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ